หัวเดียวนะครับผมมาทำการติดตั้งนะครับผม ล้อนะครับ REVO Sport นะฮะตัวนี้โอ้โหรัดคู่ยาง บี เอฟ นะครับผมขนาด สองห้าเจ็ดห้า สิบหก ครับ เค โอ ทู ครับ เดี๋ยวรอชมผลงานได้เลยนะครับ จาก wichienramyangyont นะหัวเดียวนะฮะ รับแต่งหัวเดียวนะครับที่นี่นะครับ อ่าหัวเดี่ยวลำนี้นะครับผมได้ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม กับการติดตั้งนะครับล้อแม็กขอบ สิบหก นะฮะ รัดคู่ยาง บี เอฟ เค โอ ทู นะครับตัวนี้ สองหกห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก กับการยกสเต็ปสองนิ้วเป็นปีกนกนะครับผมใส่ก้อนยกแล้วก็ ใช้โช้คเดิมนะครับผมก็ค่อนข้างเหลาๆโอ้โหแบบ มาแต่งที่นี่นะครับผมมีแต่ สวยๆนะครับผมยังไงลูกค้าท่านใดนะครับที่ มองอยู่กำลังมองหาร้านล้อแม็กดีๆมีคุณภาพก็ขอเรียนเชิญได้ที่ wichienramyangyont นะครับผมตั้งหลักจากแยกดูผมเข้ามาในเมืองสุรินทร์ห้าร้อยเมตรร้านอยู่ซ้ายมือฝากกันด้วยนะครับ